เบิ่งอันนี้พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มาเบิ่งค่ะ ปลาไข่ ปลาไข่ ช่วงนี้ปลามันจะขึ้น แล้วก็หลายแฮง คนที่เขารู้ที่ไปตักเนาะค่ะเนาะ เขาก็ไปตักมาขาย มาดามบ่รู้ที่มาดามซื้อค่ะ ถังหนึ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย คุหนึ่ง คุละยี่สิบห้ายูโรค่ะ มีแต่โตแบบ โอ้ย เอ้ยสวยอีเสียอยู่พี่น้อง ปลาไข่ เบิ่งดูไข่แตกเต็ม เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ ซื้อมาทางละยี่สิบห้ายูก็เสีย อ่า เอ่อ ยี่สิบห้ายู แปด แปด แปดร้อยกว่าๆเกือบเก้าร้อยเนาะจ้ะ นี่เนี่ยค่ะ เบิดนี่ เบิดนี่ ถังหนึ่งเนี่ยก็ประมาณหกเจ็ดกิโลค่ะ หกเจ็ดกิโลพู้นล่ะ หกเจ็ดกิโล บ่ บ่แม่นน้อยๆพี่น้อง ก็สิเฮ็ด สิตัดหัว สิแบ่งไว้ออม แล้วก็จะปิ้งกินค่ะ เลือกตัวไข่ๆปิ้งกินมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จิเอือบเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้ ซุมหนึ่งก็จะแช่ตัดหัวแล้วแช่ไว้ เวลานั้นเราอยากออมอยากหยังเราก็เอาออกมาเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นน้อยๆ เบิ่งแต่ละตัวของเด้อ สดยังสดใหม่อยู่นะคะคุณ นี่ค่ะ มาเบิ่งกันจ้ะ ว่ามาดามสิพาเฮ็ด ตัดหัว ตัดหัว ตัดหัวซุ่มนี่แล้วล่ะพี่น้อง ใช้เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงเนาะค่ะ ตัดหัวออกเพราะว่าบ่ได้ บ่มักกินหัวมันน่ะ แล้วก็ตัวนี้นี่สิเอาแช่ช่องฟรีซไว้จักครึ่งหนึ่ง แล้วก็สิเอือบเฮ็ดปลาแดดเดียวเนาะค่ะเนาะ อันตัวนี้ม้วนตัวนี้ไข่ๆนี่ ม้วนตัวไข่ๆแห้งๆ ท้องเป่งๆนี่ ก็สิออมพี่น้อง แต่ว่ามันไข่สู่โตเด้ ตัวเนี้ย ไข่ คันสิว่าสู่โตก็สิบาปเนาะ บางโตก็บ่ไข่ดอก แต่ว่าส่วนน้อยที่สิบ่ไข่ค่ะ นี่ซุมนี่ สิใส่ช่องฟรีซ สิเอาใส่ถุงจั่งซี้ แล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ แล้วก็สิแบ่ง แบ่งเอือบไว้พี่น้อง มาดามเป็นคนมักกินปลาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งอันนี้เด้อบัดนี้ บ่อยากสินำเสนอเลย เบิ่งพี่น้อง มันไข่จั่งใดกะด้อกะเดี้ยพุ่นน่ะท้องเพิ่นน่ะแหม อุ้ยพี่น้อง ว้ายพี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งจั่งใดกะด้อกะเดี้ยซุมนี้สิปิ้งกิน ปิ้งกินมื้อนี้สินึ่งข้าวแล้วก็สิหมกปลา หมกปลาใส่ผักอีตู่หอมๆเด้อพี่น้องหมกปลาไข่มื้อนี้ ป๊าดคาดว่ามื้อนี้สิเจริญอาหารพี่น้อง คาดว่าสิเจริญอาหารคักเนาะค่ะโอ้ยสะออนปลาบ่บ่เสียดายเงินเลย บ่เสียดายเลย ยี่สิบห้ายูโรก็สร้างบ่เสียดายเพราะว่าคนมักกินปลาพี่น้อง ตัวท้องไข่เอ้งเลงอังลางอยู่มันบ่แม่นตัวน้อยๆเด้พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อเพี้ยพี่ มันยาวกว่าฝ่ามือเฮาอีกนะพี่น้องเนาะ ว้ายสะออนหลาย พี่ ภูมิใจไทยทำหลายมื้อนี่ พูดเลยอันนี้ก็เต็มอ่างบ่แม่นน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยเก็บไว้กินได้โดนพี่น้องเอ้ย ไปค่ะเฮาสิไปออมปลาสู่กันกินแล้วก็ปิ้งปลาไข่นะคะ หมกหม้อพี่น้อง หมกหม้อนะคะ ใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำปลา คิดว่าเฮาสินัวพุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> ขอใส่แหน่จักหน่อยหนึ่งพอมีแห้ง <laughs> น้ำปลาร้า เครื่อง อันนี้ก็ตะไคร้ หัวหอมกระเทียมบักพริกเนาะค่ะเนาะ อืมเจริญอาหารแน่นอนมื้อนี้เฮา เอาน้ำมันจักหน่อยหนึ่ง พี่น้องผักอีตู ผักอีตูอัน น้องคิดให้ <laughs> เราบ่เอาเงินเราบ่เอาเงินนำพี่เนาะ บ่เอาเงินนำพี่ดอก <laughs> ให้พี่เอาไปหมกพะนะเอ้ย จะแม่นตาฮัก จะแม่นตาฮักจะแม่นตาฮักยังวะ นี่เนาะค่ะเนาะ ข้าวกำลังนึ่งพี่น้องข้าวกำลังนึ่ง ข้าวกำลังนึ่งค่ะทุกคน คันได้กินจั่งซี้นี่โอ๊ย สู้ตายล่ะพี่น้อง คนให้มันเข้ากันพี่น้อง มันโตไข่ไข่เนาะมีแต่แม่ไข่ไข่ยังวะโอ้ย เสียสะออนหลาย คันมีอันซองฟรีซหลายๆสมหัวใจอยากเอามาจักสองคุพุ่นล่ะพี่น้องมาเห็นแบบนี้แล้วนะสะออนเนาะ เอาไว้กินโดนๆบ่มีซองฟรีซสิใส่พ่อใหญ่แฮ่งจมอยู่พี่น้องนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะอึบฝามันนะคะ พอเราอึบฝาแล้ว อ้าวไม่ใช่ฝามันอันนี้ พอเราอึบฝาแล้วเราก็จะเอาไป ใส่เตาแก๊ส ใส่เตาแก๊สนะพี่น้อง สิเอาปลาปิ้งในอันหม้อนี่พี่น้อง โอ้ยตาย ว้ายเบิ่งดินอนลัดงาดลิ้นงีดเลยไข่เต็มท้อง แสบแห้งละมื้อนี้ อาการสาหัสแท้มาดามมื้อนี้ กินข้าวเบิดมื้อแท้มื้อนี้ อืม เรียบร้อยพี่น้อง เปิดไฟ อืม เราจะเอาสักห้านาทีก่อนเราไม่ค่อยแน่ใจ เดี๋ยวแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวกระติบหนึ่งเต็มเต็มพี่น้อง หมกหม้อปลาไข่พี่น้องหมกหม้อปลาไข่เนาะแล้วก็ ปิ้งปลาไข่ของเราท้องใหญ่ๆนะคะ มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน หิวข้าวแห้งสิบโมงละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆของมาดามนี่เด้อจ้า บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าจ้าเบิ่งคักๆจากปลาไข่ปลาไข่